สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้จะมารีวิวขาย รีโมทของ Denon นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นตัวใหญ่เลยนะครับรีโมทตัวใหญ่มากๆนะครับน่าจะเป็น ตัว ท็อปของ Denon เลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็น ตัวเขาเรียกตัวอะไรครับตัวเล่นแผ่นนะครับหรือว่า ตัวอะไรนะครับก็มันมีระบบ audio มีซับไตเติลมีปุ่ม play แล้วก็มีปุ่ม stop ปุ่ม pause นะครับเหมือนเหมือนเครื่องเครื่องเล่นแผ่นก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า แน่นอนนะครับมี ตัว stop มีตัว play แบบนี้ก็ต้องเล่นแผ่นแล้วครับคุณผู้ชมครับแน่นอน ต้องเป็นเครื่องเล่นแผ่นนะครับผมคิดว่านะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามันมี audio นะครับแล้วก็มีซับไตเติลก็บ่งบอกว่าเป็นเครื่องเล่นแผ่นอยู่แล้วนะครับถ้ามีพวก ปรับเสียง audio ได้ปรับซับไตเติลได้นะครับแต่น่าจะเป็น ตัวใหญ่เลยนะครับของยี่ห้อ Denon นะครับ นี่ครับรางถ่านยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ เป็น Denon นะครับชื่อรุ่นนะครับเป็น Denon RC หนึ่งศูนย์สามเจ็ด นะครับ DENON RC หนึ่งศูนย์สามเจ็ด ตัวนี้ ตัวใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับ Denon ตัวนี้ รีโมทตัวใหญ่จริงๆครับตัวนี้ อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายนะครับในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ขายเจ็ดร้อยบาทครับตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ